สวัสดีค่ะ มาต่อที่ อี พี สาม นะคะ หลังจากที่เราได้ต่อความยาวตามต้องการแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้จะลองเอาความยาวแค่นี้ก่อน เราก็จะมาทำดอกแซมกันนะคะ คือดอกเล็กๆ แบบนี้ค่ะ ลงทุกช่องว่างเลยนะคะ ของชิ้นหน้า แล้วก็ทำเหมือนที่ว่าสอนไปในคลิปที่แล้วเลยค่ะ ขึ้นมาโซ่แปดค่ะ ทำห่วงเป็นวงกลมลงโซ่แรก โซ่สาม X ลงในห่วง แล้วก็โซ่สอง X ลงในห่วง ทั้งหมดจะได้แปดห่วงนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันที่แปด ห่วงที่แปดก็โซ่สอง แล้วก็มา ซี ดึงผ่านกับโซ่แรกที่เราเริ่มขึ้น เริ่มทำดอก แทงเข็มเข้าไปในห่วงแรก ดึงผ่าน โซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงในห่วง ปลดหนึ่ง ปลดสองค้างไว้ พันหัวเข็มสองครั้งลงในห่วง ปลดหนึ่ง ปลดสองครั้ง แบบนี้ แล้วก็รวบหมด โซ่สาม ลงมาปักลงในหลักที่สี่ของกลีบดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะได้แปด แปดกลีบนะคะ แบบนี้ เริ่มตรงไหนก่อนก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงช่วงหลักที่สี่ของกลีบดอกนะคะ ดึงผ่าน โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ลงห่วงถัดไปค่ะ ปลดหนึ่ง ปลดสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสองครั้ง อีกหนึ่งครั้งค่ะ ดึงผ่าน โซ่สาม ปักลงช่วงหลักที่สี่ของกลีบดอก ต่อไป ดึงผ่าน โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้งลงในห่วงถัดไป ดึงหมด โซ่สาม กลีบถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ ปักลงช่วงกลางกลีบของหลักที่สี่นะ พันหัวเข็มสองครั้งลงห่วงถัดมา กลีบสุดท้ายค่ะ ดึงผ่าน โซ่สาม แล้วไปปักกลีบสุดท้ายของด้านหลัง แบบนี้ดึงผ่าน สาม แล้วเอามาดึงรวบกับกลีบแรกนะคะ ตรงนี้กลีบแรกของเรา ดึงตรงจุดรวบเลย ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง ดึง ซ่อนหางไหมเลยค่ะ จะซ่อนทีหลังก็ได้นะคะ หางไหมเนี่ย แต่เราชอบทำไปแล้วก็เก็บหางไหมไปเลย ง่ายดี แต่จะต้องเช็คงานทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวผิดแล้วหารื้อยากเลยทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน หางไหมเนี่ยจะต้องเก็บไปด้านหลังแบบนี้ เราจะให้ดู ก็ให้เพื่อนๆถักดอกแซมนะคะ ให้เต็มทุกช่องเลยค่ะ เราได้ถักชิ้นหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งดอกแซมก็เต็มหมดแล้ว ทีนี้เราจะทำชิ้นหลังโดยการพลิกชิ้นงานกลับ พลิกชิ้นงานกลับแบบนี้นะคะ เราจะถัก ตั้งแต่ช่วงอกลงมาหาชายก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นไปทำช่วง อกขึ้นไปหาหัวไหล่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทำตั้งแต่ดอกนี้ไปเลยค่ะ เราก็ วางงานแบบนี้ ดอกต่อไปเราจะเชื่อมเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อยาวไปเลยค่ะ เราจะต่อตั้งแต่ ซ้ายไปขวานะคะ อย่างที่บอกเราต้องการตารางให้มันตรงไปในทางเดียวกันนะจะต่อเริ่มจากจุดตรงนี้นะคะเราจะต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมคะสี่มุมแต่เราจะเริ่มจากมุมนี้ นะมุมนี้ถักวนไปแล้วก็มาต่อมุมนี้มุมนี้มุมสุดท้ายจะมาจบตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้ตารางไปในทางทิศทางเดียวกันนะ หรือเพื่อนๆไม่อยากยุ่งยากก็ต่อตั้งแต่จุดนี้ไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่เดี๋ยวเราจะต่อจากจุดนี้นะ เพราะว่ามุมตารางมันได้ตรงนี้ เราก็ถักขึ้นมาครึ่งดอก X F แปดหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ให้จับงานจุดนี้มาจุดที่เราจะเชื่อมนะ อย่างที่บอกใครจะเชื่อมตั้งแต่มุมแรกมุมสองมุมสามมุมสี่เลยก็ได้ ไม่ผิดค่ะ แทงเข้าไป ดึงผ่านโซ่หนึ่ง แล้วมาเกี่ยวกับหลักที่แปดด้านหน้า แทงเฉียงเฉียงดึงผ่าน ทำ F อีกเจ็ดหลักตามด้วย X จบกลีบนี้ด้วย X หมุนงาน นี่นะ ทีนี้ก็ถัก โดยไม่ต้องไปเกี่ยวอีกสอง เพื่อที่จะลงข้างล่างนะแล้วก็มาอันนี้อีกสองถักไปอีกโดยไม่ต้องเกี่ยวเชื่อมกับอันไหนอีกสี่กลีบค่ะ กลีบต่อไปเราก็ X ลงในห่วง F อีกแปดหลัก โซ่สาม เกี่ยวลงหลักที่แปดดึงผ่าน จบกลีบนี้ด้วย F เจ็ดหลักตามด้วย X X หนึ่งหลัก กลีบต่อไป X F แปดหลัก โซ่สาม เกี่ยวทำปุ่ม F เจ็ดหลัก ต่ออีกสองกีบ โซ่สามทำปุ่ม จบกลีบด้วย F เจ็ดหลักบวก X หนึ่ง กลีบต่อไป F แปดหลัก เราถักได้สี่กลีบแบบนี้แล้วนะ ทีนี้กลีบต่อไปเราจะไปเชื่อมกับด้านบนตรงนี้ กลีบต่อไปก็จะเชื่อมกับตรงนี้แล้วเราจะมาจบกลีบสุดท้าย เชื่อมกับงานชิ้นหน้าตรงนี้นะคะ เราก็ถักกลีบครึ่งกลีบขึ้นมา X แล้วก็ F แปดหลัก โซ่หนึ่ง แล้วเอาไปเกี่ยวกับด้านบน ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง เกี่ยวด้านหน้า จบกลีบนี้ด้วย F เจ็ดหลัก แล้วก็ X หนึ่ง กลีบต่อไป X ลงในห่วง F แปดหลัก โซ่หนึ่ง ไปเชื่อมกับชิ้นกับกลีบที่สองของด้านบน ดึงผ่าน ดึง มาดึงผ่านด้านหน้าตรงหลักที่แปด จบกลีบนี้ด้วย F เจ็ดหลัก แล้วก็ X กลีบสุดท้าย เอ็กซ์ หนึ่ง เอฟ แปด โซ่หนึ่ง ไปเชื่อม ตรงนี้ ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง มาเกี่ยวกับหลักที่แปดด้านหน้า จบกลีบนี้ เอฟ เจ็ด หลัก แล้วก็ X แล้วก็ X หมุนไปด้านหลังนิดนึง เกี่ยวไว้ด้านหลังสองเส้นนะ ดึงผ่าน ตัดไหมได้เลย ชิ้นหลังกับชิ้นหน้าของเราก็จะเชื่อมกันนะคะ ทำออกมาเรื่อยๆ ซึ่งจะก๊อปปี้แถวหน้าไปเลยนะคะ มีกี่ดอกก็ทำให้ครบทุกดอก ฝั่งนี้เราก็มาเกี่ยวด้านหน้าไปด้วยนะคะ ให้เราทำไปจนเต็มเลย ช่วงอกขึ้นหัวไหล่เราก็ทำเต็มเลยนะคะ ไม่ต้องเว้นเหมือนด้านหน้าเนาะ เราก็ทำหนึ่งดอก สองดอก ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกที่ห้านะคะ ทำขึ้นมา พอถึงช่วงหัวไหล่เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเชื่อม เชื่อมหัวไหล่เข้าด้วยกัน สองจุดนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็สองจุดนี้ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ เราจะเชื่อมดอกที่หนึ่งกับดอกที่ห้านะคะ ตรงหัวไหล่ ส่วนตรงนี้นะคะ วงแขน เราไม่ต้องเชื่อมนะคะ ตรงนี้เว้นวงแขน ให้เพื่อนๆทำก๊อปปี้ชิ้นหน้าไปจนเต็มนะคะ แล้วค่อยทำดอกแซมเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ตรงช่วงหัวไหล่